สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีปืนโค้นะครับที่เรียกว่าอมตะคลาสสิก สวยนะบอกเลยว่าทุกโมเดลของปืนโค้เนี่ยสวยมากๆนะครับภายใต้กล่องใบนี้นะครับ C O L T โค นี่นะครับเปิดกล่องมานะครับ พลิกกล่องนิดนึงก็จะเจอปืนโค้นะครับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะกระบอกนี้นะครับจะเป็นตัวโค้ Gold cup National Match นะตามชื่อเลยนะครับนี่เลย สวยงามมากๆนะครับจะถือปืนปลดแมกกาซีน ตรวจสอบความปลอดภัยนะครับดึงสไลด์ ตรวจเช็คลูกในรังเพลิง ปืนปลอดภัยลดนกลง นี่นะครับโคทางซ้ายของตัวปืนนะครับเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยจะเป็นโคตัวสามแปด Super นะครับกระบอกนี้จะเป็นจุดสี่ห้า เอ ซี พี นะครับซีรีส์เจ็ดสิบ นะสวยงามนะครับทางด้านซ้ายนะครับประกับนะก็จะมีโลโก้นะครับม้าหักหอกนะครับไกเนี่ยเจาะโป่งมา ด้านบนก็จะมี selection นะครับที่ด้านหลัง นะครับแล้วก็ marking อยู่ตรงกลางนะครับ สวยงาม นะผมชอบนะครับจับเมื่อไหร่ก็ชอบเหล็กล้วนทั้งกระบอกนะครับกระบอกนี้ ทางขวาของตัวปืนนะครับ นี่เลย เดินน้ำมันนิดนึงนะครับเดี๋ยวเช็ดออกหน่อย นะครับโค Gold cup National Match นี่ สวยนะครับมุมไหนก็สวยบอกเลยนะครับก็จะมีตัว proof mark แล้วก็จะมีเลข set number นะครับ ด้านบนของตัวสไลด์ก็จะมีการเซาะการแสงสะท้อนนะครับตรงลำกล้องก็จะเขียน สี่ห้า Auto นะครับศูนย์ปืนเนี่ยเป็นแบบปรับได้นะครับขึ้นลงซ้ายขวา นะถือว่า ดีนะครับดีมากๆนะตามชื่อนะครับ National Match เล็งได้ง่ายจัดศูนย์ได้ง่ายนะครับระบบไกเนี่ย Single Action นะครับมี safe มาให้ Mono Safety นะครับทางซ้ายของตัวปืนพร้อมกับ safe หลังอ่อนนะครับจะต้องบีบหลังอ่อนจึงจะลั่นได้ นะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของคะแนนกระบอกนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า เค นะครับน่าสนใจทีเดียวแมกกาซีนนะครับอันนี้ก็จะเป็นแม็กที่คุณหมอเนี่ยน่าจะหาเพิ่มมานะครับคู่ตัวปืนเนี่ยน่าจะมีสอง แล้วก็ได้เพิ่มมานะครับตรงนี้ นำแม็กบรรจุเข้าตัวปืนนะครับตามสไตล์นะครับ ใส่ง่ายปลดง่ายนะการกดก็คือใช้นิ้วช่วยนิดนึงนะครับกดช่วยนิดนึงนะ เรามาดูนะครับที่เรื่องของน้ำหนักตัวปืนกันนะครับลองวัดดูนะครับชั่งกับปืนเปล่าๆ เผื่อบางท่านกำลังเลือกตัดสินใจนะครับน้ำหนักนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดจุดศูนย์ กรัมอันนี้คือ ชั่งพร้อมกับแมกกาซีนเปล่านะครับถ้าเผื่อว่าลองนำกระสุนนะครับบรรจุ นะลองดูนะครับหนึ่ง สอง สาม ม สี่ ห้า หก เริ่มยากนะครับ เจ็ด อืม เจ็ดนัด นะเจ็ดนัดนะครับลองดูนะ น่าจะกดไม่ลงแล้วนะครับได้เจ็ดนัด จุดสี่ห้านะครับ Full Metal Jacket ลองดูนะครับว่า ชั่งพร้อมกับการบรรจุกระสุนเจ็ดนัดอ่านค่าได้นะครับอยู่ที่เท่าไหร่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้าจุดห้า กรัม นะก็เอาเรื่องอยู่นะครับค่อนข้างหนักอยู่ นะ ต่อไปนะครับเรามาดูที่น้ำหนักของไกปืนกันนะครับปืนกระบอกนี้ ไกแบบ single action นะครับใช้เครื่องชั่งน้ำหนักไกนะครับ หรือว่าจะเป็นปอนนะครับข้างหน้า ปอนข้างหลังเป็นออน ครั้งที่หนึ่งนะครับ อ่านได้อยู่ที่สี่ปอนด์ สองจุดศูนย์ ออนครั้งแรก อีกสักครั้งหนึ่ง อ่านได้นะครับอยู่ที่ สี่ปอนด์ หกจุดเจ็ด ออน นะครับสองครั้งประมาณสี่ปอนด์นะถือว่าน้ำหนักดีนะครับน้ำหนักไกนะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับอีกหนึ่งกระบอกนะปืนกระบอกนี้ ต่อไปเจ้าของปืนทดสอบนะครับตัว Colt Gold cup National Match นะครับกระสุนที่ใช้คือสองร้อยสามสิบเกรน นะครับ เอฟ เอ็ม เจ ระยะยืนก็ประมาณสัก แปดเก้า นะครับผู้ยิงพร้อมนะครับพร้อมแล้วเริ่มยิงครับ ยิงจบปลดแมกกาซีน ตรวจสอบความปลอดภัย ปืนปลอดภัยนะครับไปดูที่เป้ากัน เข้า X เลยนะครับนี่นะฮะเรียกว่าร้อยลูกกันไปเลย นะเจ้าของปืนนะครับ ยิงได้โหดมาก <laughs> ขอบพระคุณครับโอ้โห กลุ่มสวย โอ้โห ยิงครบนะครับห้านัดปลดแมกกาซีน
ครับ ครับ
เคลียร์ปืนปืนปลอดภัยนะครับ คาสไลด์ เก็บปืนเข้าซองนะครับ กลุ่มกระสุนนะครับอันนี้ของคุณหมอ นะก็ต้องยอมให้กับเจ้าของปืนอันนี้กลุ่มผมนะครับ สมชื่อนะครับโกครับ ต่อไปทดสอบการทำงานของตัวปืนนะครับจำนวนแปดนัด ผู้ยิงพร้อม พร้อมแล้วเริ่มยิง ยิงจบปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับ ไปดูที่เป้ากัน โอ้โห โหดมาก โอ้โหสุดยอดนะครับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ครับผม
กลุ่มดีมากต่อไปผมทดสอบนะครับ โคโกครับจำนวนแปดนัดนะครับยิงไปที่เป้าซ้าย เป็นปืนที่ยิงได้ง่ายมากนะครับ ยิงจบปลดแมกกาซีน เคลียร์ปืน ตามองนะครับปืนปลอดภัยครับสไลด์ เก็บปืนเข้าซอง พาไปดูนะโอ้โหคุณหมอ
ของก็ดีจริง
<laughs> ของเขาดีจริงนะ นี่นะฮะ หายไปเลยฮะตัวนี้โอ้โหสุดยอดนะครับ นี่ฮะตัวปืน แม่นมาก นะ ขอบคุณครับผมต่อไปนะครับให้คุณพ่อน้องหมากนะครับคือคุณโมดนะครับร่วมทดสอบตัวโคโกครับนะครับกระบอกนี้ ระยะก็ประมาณสักดูนะ แปดเก้านะครับกระสุนคือ เอฟ เอ็ม เจ นะครับสองสามศูนย์เกณฑ์นะครับผู้หญิงพร้อม พร้อมแล้วบรรจุแม็กเข้าตัวปืน ปิดสไลด์ เริ่มยิง ยิงจบปลดแมกกาซีน ค้างสไลด์นะครับเอาตามอง ไม่มีกระสุนครับปืนปลอดภัยครับไปดูที่เป้ากัน นี่นะครับโอ้โหกลุ่มดีมากเลย นะครับไม่หลุดออกจากสติกเกอร์เลย นะครั้งแรกกับการยิงปืนกระบอกนี้ด้วย
ใช่ครับ
ครั้งแรกเลยนะครับ
ครั้งแรกครับ
ขอบพระคุณครับต่อไปนะครับผู้ร่วมทดสอบนะครับก็คือน้องหมากนะครับลูกชายของนี่นะครับคุณพ่อโมดจุดสี่ห้าพร้อมไหม พร้อมแล้วบรรจุแม็กเข้าตัวปืน ดันให้สุดนะโอเค สุดยังอ่าถ้าดันแก๊ปนะครับดึงสไลด์ พร้อมแล้วเริ่มยิง ยิงจบปลดแมกกาซีน
ปลดปลดแมกกาซีน
ปลดแมกกาซีน กดได้ไหมคุณพ่อช่วยได้นะครับคุณพ่อ ตรวจสอบความปลอดภัย เพิ่มขั้นตอนมองนะครับอยู่ไม่มีนะครับปิดลั่นไกทิ้ง นี่ออกนอกกรงไกเก็บปืนเข้าซองนะครับได้ อ่ะ ไปดูกัน ผลงานไม่ธรรมดาเนี่ยคนนี้ มันคือจุดสี่ห้าเลยนะ นะเด็กขนาดนี้ยิงได้ถือว่าเก่งมากนะครับสุดยอดนะครับ ขอบคุณครับต่อไปให้สุภาพสตรีนะครับคุณนกหวีดร่วมทดสอบนะครับโดยที่คุณหมอบิ๊กนะครับมาช่วยดูเรื่องของ safety นะครับผู้ยิงพร้อมนะครับบรรจุแม็กเข้าตัวปืน ปิดสไลด์เรียบร้อยนะครับพร้อมแล้วเริ่มยิงครับ ยิงได้เลย
ปึ๊บปึ๊บแล้วก็มอง มองมองว่ามีลูกหรือเปล่า ไม่งั้นแล้วมันจะออก
อ่า ไปจิบจิบมือซ้ายจิบไม่ถูก โอเค อ่ะ โอเคครับ
เรียบร้อยนะครับ
เคลียร์ปืนครับปลดแม็กครับ
คุณหมอเข้าไปช่วยดูเลยฮะ
ครับ
ปลดแมกกาซีน
ปลดตรงนี้ เดี๋ยวยิงใช้มือซ้ายช่วย
โอเคปืนปลอดภัยนะครับถือว่ากลุ่มดีมากนะครับเอาไปดูกลุ่มกัน ตรงไหนบ้างครับคุณนกหวีดฮะ
เอาอันนี้เหรอ
ใช่
อ่าก็ถือว่า เรียกว่าเป็นสมชื่อชั้นของตัวปืนเลยนะครับคุณหมอนะฮะ ใครยิงก็ดีหมดนะครับตัวปืนนะครับขอบพระคุณครับครับผม
ครับผม
ครับผมก็ทดสอบจบลงไปนะครับกับ Colt Gold cup National Match นะครับปืนปลอดภัย นะเรียบร้อยนะครับ นะอยู่กับเจ้าของนะครับโอ้โหต้องยอม
ครับ
นะในความแม่นยำของตัวปืน มากๆเลยนะครับ คุณหมอยิงก็เรียกว่าร้อยรูเลย นะระยะก็มาตรฐานครับประมาณสักแปดเมตรนะแปดถึงสิบเมตรนะครับถือว่าร้อยรูสมชื่อจริงๆนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าของปืนนะให้คนอื่นทดสอบก็กลุ่มดีด้วยนะครับกลุ่มดีมากนะผมยิงก็โอ้โหสบายใจเลย
ครับ ครับผม
นะครับ ก็บอกนี้ขออนุญาตถามเรื่องของคะแนนนิดหนึ่งครับคุณหมอฮะ
ร้อยสิบห้าเคครับ
หนึ่งร้อยสิบห้า เค เป็นปืนสวัสดิการหรือว่าปืน
สวัสดิการครับ
สวัสดิการนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า เค นะฮะ โอ้โหเรียกว่า สวยงามนะความแม่นยำเนี่ยเหลือเฟือ
ครับ
นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณหมออีกครั้งหนึ่งนะครับที่นำตัวปืนมาให้สมาชิกได้ชมกันนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ครับผมครับ
ครับผมโอเค
โอ้ไม่ทำให้ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังเลยนะฮะ
<laughs> ครับ
วันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมขออนุญาตทิ้งท้ายแถมท้ายนิดนึงนะครับในช่วงของการรีวิวปืนของคุณหมอบิ๊กนะครับก็คือ Colt Gold cup National Match นะครับจุดสี่ห้านะผมเนี่ยอยากจะถอดดูข้างในนะครับแต่ก็เกรงใจนะครับเนื่องจากว่าคุณหมอเนี่ยเพิ่งจะรับตัวปืนมาเรียกว่าใหม่ๆเลย ก็ไม่อยากจะไปถอดนะครับนะเผื่อ <laughs> นะเผื่อพลาดนะครับแล้วปืนเนี่ยมันจะเป็นรอยก็เลยว่าจะเอาปืนของผมเองนะครับที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยมาถอดประกอบแนะนำนะครับในเรื่องของโมเดลนี้ว่ามีขั้นตอนอย่างไร นะครับในเบื้องต้น นะอ่ะลองดูนะครับ จับถือปืนนะครับทุกครั้งก่อนจะทำอะไรก็ตรวจสอบความปลอดภัยนิ้วออกนอกกลไก ปลดแมกกาซีนนะครับ ตรวจสอบลูกในรังเพลิง เป็นขั้นตอนแรกสุดนะครับในการที่จะทำอะไรกับตัวปืนทุกอย่าง จะถอดล้างจะดูปืนนะครับตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับเข้า safe ไว้หลังจากนั้นก็หงายปืนตั้งขึ้นนะครับมันจะมีตัว guide rod นะครับตัวนี้กับบูท มันจะล็อกกันอยู่นะครับให้ทำการกด กดลง แล้วก็บิดบูทเนี่ยไปตามเข็มนะครับระมัดระวังนะครับตัวนี้มันจะดีด นะก็เอามือเนี่ยประคองนะครับอุบเอาไว้ นะแยกออกมานะครับ อันนี้คือตัวครอบสปริง recoil นะครับ จากนั้นก็ผลัก safe ลง เลื่อนสไลด์นะครับ จะมีร่องบากนะครับ ตรงนี้นะดันนะครับ ไอ้เจ้าตัวคาร์ล็อกสไลด์นะครับ จากทางด้านซ้ายไปขวา ขึ้นไปนะครับ ข้างบน ดึงออก ตรงๆนะครับ จากนั้นก็แยก ตัวสไลด์กับโครงปืนนะ ในการล้างนะครับ ก็ควรนะครับที่จะต้องถอดตัวประกับเนี่ยออกมาด้วย นะถอดออกมานะครับ วางแยกชิ้นส่วนเอาไว้นะ ตัวสปริง recoil แล้วก็ guide rod นะครับ อันนี้ จากนั้นนะครับ จะมีบูทนะครับ เดิมเนี่ยตามเข็มนะครับ แล้วก็หมุนกลับมา ให้สุดทางนะครับ ทวนเข็มให้สุดทางแล้วก็ดึงออกไป จากนั้นก็ขยับลำกล้อง แยกออกนะครับ นี่คือชิ้นส่วนเบื้องต้นนะครับ ที่ควรจะถอดแยกออกมา เพื่อที่จะทำการล้างดูแลตัวปืนนะครับ หยอดน้ำมันทำความสะอาดต่างๆ การประกอบกับ ก็ ค่อยๆทำนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยถ้าเผื่อว่ายังไม่คุ้นเคยก็เรียงเอาไว้นะครับ อันไหนที่ถอดหลังใส่ก่อนนะ ใส่เข้าไปนะครับ ลำกล้องแล้วก็บูทนะครับ ขยับนิดนึงบิดไปให้ สุดทางนะครับ ตามเข็มนะตามเข็มครับ จากนั้นใส่ตัวสปริง recoil นะครับ ตรง guide rod เนี่ยมันจะมีร่องนะครับ ตรงนี้เป็นตัวประคองนะครับ มันจะเว้า นะเอาไว้เลื่อนนะครับ ตรงลำกล้อง แล้วก็ผลักห่วงตรงเต็งนะครับ ให้ พลิกลงมานะครับ อยู่ด้านล่างแบบนี้นะ แล้วก็บีบเอาไว้ นะครับ บีบไว้ จากนั้นก็ประกบนะครับ ตัวโครงปืนกับสไลด์ เข้าด้วยกันนะครับ ตามรางนะ แบบนี้ สังเกตนะครับ ตัวนี้ จุดนี้ให้สังเกตนะครับ ตรงห่วงตรงเตงนะอันเนี้ย นะดูให้ตรงนะครับ จากนั้นก็เอาตัวคันล็อกสไลด์นะครับ ใส่เข้าไปก่อน นะใส่เข้าไปนะครับ จุดเนี่ยจะเป็นจุดที่เกิดรอยได้ง่ายมาก ผมก็โดนนะครับ เนี่ยจุดเนี้ย ดันไป ให้เข้านะครับ ตรงร่องนะครับ ปกติของเขา จากนั้นนะครับ ตรงนี้นะถ้าเผื่อว่า ใครใหม่ๆเนี่ยโดนทุกคนนะครับ คือจะขูดฟืดขึ้นไปเลย นะเพราะนั้นก็คือใช้การยกให้มันลอยขึ้นนิดนึง นะครับ ยกให้มันลอย อะไรเงี้ย แล้วก็กดลงไปนะครับ แก๊บ ตรงๆนะครับ มันก็จะพ้นการขูดโครงปืน นะจากนั้นก็ดันสไลด์กลับนะครับ เข้า safe เอาไว้ ตั้งปืนขึ้น ใส่ตัวข้อสปริง recoil นะครับระมัดระวังนะตัวนี้ กดลงไปนะครับ แล้วก็บิด ไอ้เจ้าบูทประคองนะครับลำกล้อง ใส่ให้ตรงนะครับ เสร็จเรียบร้อย ปลด safe นะครับ ตรวจสอบตัวปืน แค่นี้นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะสำหรับคนที่มีปืนโมเดลนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง การถอดก็จะคล้ายๆประมาณนี้นะครับ คล้ายๆอาจจะ ขั้นตอนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนสักทีเดียว แต่ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ